จ๊ะไอ้ทศอยู่ไหม ไม่อยู่จ้ะพี่ ไปทำงานจ้ะ พี่มีธุระอะไรเหรอจ๊ะ เออ พอดีว่าพี่จะเข้าไปในเมือง แล้วจะชวนมันไปเที่ยวสักหน่อย ไปซื้อของกัน แล้วนี่ อยู่คนเดียวหรือ จ้ะพี่ เออ ระวังระวังหน่อยนะ ช่วงนี้มีข่าวพวกวัยรุ่น ปิดประตูให้มิดชิดด้วยล่ะ จ้ะพี่ หนูก็ยังกลัวๆอยู่จ้ะพี่ อยู่คนเดียว ปกติไม่เคยอยู่คนเดียวแบบนี้จ้ะ แล้วนี่ทุกคนในบ้านไปไหนกันหมดล่ะ เขาออกไปสวนกันหมดแล้วจ้ะ ให้พี่อยู่เป็นเพื่อนไหม เออ ไหนว่าพี่จะเข้าไปในเมืองอะพี่ ถ้าเกิดพี่มีธุระก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ จ๋าอยู่ได้จ้ะ เดี๋ยวเย็นๆ พี่ทศคงจะมาจ้ะ ไม่เป็นไร พี่เป็นห่วงเธอนะ อยู่คนเดียว พอดีด้วยแหละ พรุ่งนี้ค่อยคุยกับไอ้พศค่อยไปด้วยกัน พี่ไปคนเดียวก็คงจะไม่สนุกเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวพี่นั่งรอเป็นเพื่อนนะ จ้าขอบใจพี่มากนะคะ พี่ยศที่อยู่เป็นเพื่อนหนู เขาชื่อพี่ยศ เป็นพี่ชายสามีของจ๋าเองค่ะ หน้าตาคล้ายๆกันมากเลยนะคะ แต่ว่านิสัยต่างกันมากเลยค่ะ พี่ยศเป็นผู้ชายที่แบดบอย ชอบเที่ยว ชอบสนุก และทุกสิ่งอย่าง ทั้งดื่ม รวมไปทั้งเรื่องผู้หญิงด้วยค่ะ ซึ่งฉันก็แอบชอบพี่ยศเหมือนกันนะคะ ผู้ชายอะไรแบดแบดดีค่ะ ส่วนพี่ทศสามีของฉัน เขาเป็นผู้ชายที่เรียบร้อย เหล้าไม่เอา บุหรี่ไม่สูบ อบายมุขต่างๆไม่เล่น รวมถึงเรื่องผู้หญิงด้วย ต่างกันมากเลยนะคะ สองคนพี่น้อง แต่เชื่อไหมคะว่า ผู้หญิงส่วนมากชอบผู้ชายเหมือนพี่ยศ แบดแบดแบบนั้นล่ะค่ะ มันสนุกและตื่นเต้น เร้าใจดี ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่แอบคิดแบบนั้นกับพี่สามีของตัวเองค่ะ แต่ก็คงทำได้แค่คิดนะคะ คงจะไม่กล้าอะไรเกินเลยไปกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้เอง พี่ยศอยู่ที่บ้านกับฉันกันสองต่อสอง ซึ่งพ่อแม่ของฉันก็ไม่อยู่ ส่วนสามีของฉันก็ออกไปทำงานตั้งแต่เช้า และช่วงนี้เป็นช่วงที่มีข่าวสำหรับวัยรุ่นระบาดงัดบ้านทุกบ้าน จึงทำให้ฉันกลัวเหมือนกันค่ะ และวันนี้ฉันก็อุ่นใจที่สุด พอมีพี่สามีมาอยู่เป็นเพื่อน นี่จ๋า แล้วไอ้ทศเขาไปทำงานแบบนี้ทุกวันเหรอ ใช่จ้ะ ทุกวันเลยออกตั้งแต่เช้า บางวันกลับถึงค่ำเลยนะจ๊ะ ไม่รู้จะรีบปั่นหาเงินไปทำไม ภาระก็ไม่มี นี่จ๋าก็บอกพี่เขาแล้วนะจ๊ะ ว่าให้พักผ่อนบ้าง อย่าหักโหมมากเกินไป เพราะตอนนี้เงินเราก็มีกินมีใช้อยู่ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเลยจ๋าเองก็ช่วยกันประหยัดที่สุดเลยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่อยากให้ทศเขาทำงานหนัก และจ๋าก็ทำงานช่วยอีกแรงจ้ะ แต่นั่นก็ไม่อาจทำให้พี่ทศเลิกทำงานดึกได้เลย บางวันนะจ๊ะพี่ วันหยุดยังไปทำงานเลยจ้า จ๋าละเหนื่อยจริงๆ ไม่มีเวลาอยู่กับจ๋าเลย นี่จ๋าเป็นเมียนะพี่ จ๋าก็อยากให้สามีอยู่ใกล้ๆกัน จ๋าก็อยากอยู่กับสามีด้วยนะ แต่พี่ยศไม่คิดแบบนั้นเลยจ้ะ พี่ยศบอกว่า เวลาอยู่ด้วยกันตอนไหนก็ได้ ตอนนี้มีเวลาหาเงินก็รีบหาไปก่อน จ๋าไม่เข้าใจความคิดของพี่ยศมากเลยจ้ะ ถ้าพี่ยศได้ครึ่งหนึ่งของพี่ทศนะจ๊ะ รับรองเลยว่าจ๋ามีความสุขที่สุดเลยจ้ะ อ้าว แบบไหนหรอ นี่ อย่าบอกนะว่าพี่เป็นคนไม่เอาไหน เปล่าจ้า จ๋าไม่ได้หมายความว่าแบบแบบนั้นจ้ะ เชื่อไหมพี่ ผู้หญิงทุกคนเขาชอบผู้ชายแบบพี่มากเลยนะจ๊ะ รวมถึงตัวจ๋าด้วยจ้ะ ว่าแล้วจ๋าก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ เพิ่งทำสวนมาเมื่อกี้นี้เองจ้ะ เหม็นเหงื่อมาก เดี๋ยวกลัวว่า พี่ยศจะเหม็นเหงื่อเหมือนกันจ้ะ ตามสบายเลย เดี๋ยวพี่นั่งเล่นอยู่แถวนี้แหละ แล้วถ้าเกิดว่า พี่ทศเขากลับบ้านค่ำ พี่จะอยู่เป็นเพื่อนหนูไหมจ๊ะ จ๋าได้เอ่ยถามผู้เป็นพี่สามี พ่อแม่ของหนูได้โทรบอกเมื่อกี้นี้เองจ้ะ ว่าไปทำธุระที่ต่างจังหวัด อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ พ่อแม่ก็ไม่อยู่ และอีกสักครู่ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา เสียงนั้นเป็นเสียงของทศสามีของจ๋าเอง จ๋า วันนี้พี่กลับดึกนะ พี่มีโอทีเลิกเที่ยงคืน จ๋าอยู่คนเดียวได้ไหม เออ พี่ อย่าเลิกดึกเลยนะ จ๋าไม่กล้าอยู่คนเดียว พี่ไม่เป็นห่วงจ๋าหรอ จ๋าเป็นเมียของพี่นะ โธ่จ๋า เข้าใจพี่หน่อยสิ พอดีว่าหัวหน้างานเร่งงาน พี่ต้องรีบทำงานให้เสร็จภายในคืนนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นายท่านจะเอางานแล้ว นะ พี่ขอแค่วันนี้วันเดียว เดี๋ยววันอื่น พี่จะหยุดเลิกทำโอทีเพื่อชดเชยเวลาวันนี้นะ และหลังจากนั้นสามีของเธอก็ได้วางสายลง โดยที่ไม่ได้ฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ใครจ๋า เจ้าทศเหรอ พี่ชายของสามีถามจ๋า ใช่จ้ะพี่ พี่ทศโทรมาบอกเมื่อกี้นี้เองจ้ะ ว่าเลิกเที่ยงคืน โหพี่ ดูสิ พี่ทศไม่เห็นใจหนูเลย ทั้งที่หนูเป็นเมียนะ ไม่เคยเป็นห่วงความรู้สึกของหนูเลยว่าจะเป็นอยู่อย่างไร และพ่อแม่ของหนูก็ไม่อยู่ด้วยวันนี้ แล้วไอเอาไงล่ะทีนี้ จ๋าไม่กล้าอยู่คนเดียวด้วย เออ งั้นเดี๋ยวคืนนี้ พี่นอนเป็นเพื่อนกันแล้วกัน จะดีเหรอพี่ พี่ไม่กลับบ้านเหรอ เดี๋ยวสาวๆของพี่ถามหานะ มีที่ไหนแล้วสาวๆ เธอก็พูดไป พี่ยังไม่มีเมียนะ แหม วันนั้นหนูเห็นอยู่นะ หนูไปบ้านพี่อ่ะ หนูเห็นพี่ กับสาวคนนั้น อยู่ที่ต้นกล้วยหลังบ้าน ตอนแรกจ๋าก็ไม่ได้อยากจะมองอะไรหรอก แต่ว่าหันไปมองหลังบ้าน แล้วเห็นต้นกล้วยมันขยับไปมา จ๋าสงสัยจ๋าเลยยืนมองตั้งนาน และก็ได้ยินเสียงของพี่กับสาวคนนั้นเล็ดลอดออกมา เออ โห แบบนี้พี่ก็แก้ตัวไม่ได้ละสิ ไม่ต้องแก้ตัวหรอกพี่ เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ หนูเองยังอยากมีรสชาติแบบนั้นเลย ลีลาพี่เด่นมากเลยนะ หนูเห็นหมดทุกท่า พี่ทศสามีของฉันสู้พี่ไม่ได้เลยแม้แต่สักนิดเดียว พี่ช่วยสอนงานพี่ทศหน่อยสิ โถจ๋า เรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้หรอกนะ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัว อยู่ที่ว่าใครจะงัดอะไรออกมา แค่นั้นเอง มีกลยุทธ์อะไรเด็ดๆก็งัดมา อืม มันก็จริงเหรอพี่ เรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้เนาะ สามีของหนู คงไม่เอาไหนหรอกพี่ วันๆบ้าแต่งาน เดี๋ยวหนูจะทำกับข้าวไว้นะ เย็นนี้เราทานข้าวพร้อมกันนะพี่ ทานกันแค่สองคนแค่นี้แหละ และหลังจากนั้น ทั้งสองคนก็นั่งรับประทานข้าว ตอนนี้จ๋าเองก็อยู่ในชุดนอน ทำตัวปกติตามที่เคยทำตัวอยู่ที่บ้านของตัวเอง ลืมนึกขึ้นไปว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นพี่ชายของสามีตน ซึ่งชุดนอนที่จ๋าสวมใส่ มันก็เป็นเพียงชุดนอนที่บางๆ ตามปกติที่ผู้หญิงชอบใส่กัน และสามารถส่องผ่านได้เห็นภายในร่างกายอย่างชัดเจน และจ๋าเองเตรียมตัวที่จะนอน เลยไม่ได้ใส่เสื้อตัวเล็กข้างในของตัวเอง พอเดินผ่านแสงสว่าง จึงทำให้เห็นเด่นชัดทุกจุดทุกมุมของร่างกาย พี่ยศผู้เป็นพี่ชายสามีของเขา ได้มองเห็นไปแบบนั้น ซึ่งเขาก็เป็นเสือผู้หญิงอยู่แล้ว ได้แต่กลืนน้ำลายลงคอ และพยายามข่มใจของตัวเอง บอกตัวเองเอาไว้ว่า นั่นคือเมียของน้องชายตัวเองนะ ห้ามคิดอะไรไม่ดีไม่ร้าย แต่นั่นก็ทำให้ทำให้เขาเผลอคิดไปจนได้ จ๋า พี่ว่า จ๋าหาเสื้อคลุมมาใส่อีกหนึ่งตัวได้ไหม มันบางเกินไปนะ พี่ชายสามีได้บอกจ๋าให้ไปใส่เสื้อผ้าคลุมมาทับอีกรอบหนึ่ง โอ้พี่ จ๋าขอโทษจ้ะ จ๋าลืมตัวไป เดี๋ยวจ๋าขอตัวไปเอาเสื้อคลุมก่อนนะ วันนี้อากาศร้อนจังเลยพี่ จ๋าอยากจะไปนั่งเล่นที่ริมธาร สูดบรรยากาศเย็นๆสักนิดนึง แล้วค่อยเข้านอน คืนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ จ๋านอนไม่หลับเลยค่ะ และรู้สึกปวดหัวนิดๆ เออ พี่ก็เหมือนกันแหละ ร้อนมากเลย เปิดพัดลมก็ไม่หายร้อน เราไปนั่งเล่นที่ริมน้ำกันนะ และทั้งสองคนก็เดินลงไปที่ริมน้ำ นั่งเล่นอยู่สักพักหนึ่ง บรรยากาศช่างเป็นใจเหลือเกิน และโอกาสก็ประจวบเหมาะ ที่พ่อแม่ของจ๋าและสามีของจ๋าไม่อยู่บ้าน ทั้งคู่นอนดูดาวด้วยกัน พี่ เมื่อไหร่พี่จะมีเมียเป็นตัวเป็นตนล่ะ พี่ไม่เหงาบ้างเหรอ โอ้ย พี่ไม่เอาหรอกเมีย เอามาทำไม เอาเมียก็เหมือนกับแม่นั่นแหละ บังคับนู่นบังคับนี่ ไม่เอาหรอก พี่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ พี่ชอบชีวิตโสดแบบนี้ นี่ พี่จะบอกวิธีมัดใจหนุ่มๆให้กันแล้วกันนะ ปกติชุดนอนของเธอเป็นแบบนี้ไหม พี่ชายสามีเอ่ยถามขึ้นมา ไม่ค่อยค่ะพี่ เสื้อตัวนี้จ๋าไม่ค่อยได้ใส่ค่ะ จ๋าเพิ่งหยิบมาใส่วันนี้เอง ปกติเสื้อของจ๋ามีแต่ตัวหนาๆนะจ๊ะ หนูขอโทษด้วยนะ ที่แต่งตัวไม่สุภาพเท่าไหร่ ลืมตัวค่ะ เออ นี่แหละ เดี๋ยวจ๋าลองใส่เสื้อตัวนี้ดูนะ รับรองเลยว่า ไอ้ทศมันติดใจแน่นอน จริงเหรอจ๊ะพี่ จริงสิ ไม่เชื่อลองดูแล้วกัน จัดคืนนี้เลย มันมาถึงเที่ยงคืน จ๋าก็ถอดเสื้อคลุมนี้ออก เปิดไฟสลัวๆ สร้างบรรยากาศ จ๋าเป็นคนลุกก่อน ก็แค่นั้นเอง รับรองเลย เจ้าทศจะติดใจในคืนนี้แน่นอน แสดงว่าพี่ยศชอบผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ อืม ผู้ชายทุกคนแหละ เขาก็ชอบให้ผู้หญิงเริ่มก่อนนั่นแหละ งั้นจ๋าลองกับพี่ได้ไหม บ้าเหรอจ๋า มาลองอะไรกับพี่ มันไม่ใช่นะ ไม่เอา จากนั้นจ๋าค่อยๆขยับมาใกล้พี่ชายสามีของตัวเอง พี่ เอาเถอะนะ หนูลองหน่อยได้ไหม หนูอยากจะรู้ว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่า มือของจ๋าก็เริ่มลูบไล้ไปที่หน้าอกของ พี่ยศพี่ชายสามีของตัวเอง ซึ่งเผยให้เห็นว่ามีขนหน้าอกเบาหูยพี่ หน้าอกของพี่มีขนด้วยเหรอ เห็นแล้ว หนูชอบมากเลย ชอบผู้ชายแบบนี้มากที่สุดเลยพี่ เสียงของจ๋ากระซิบเบาๆ กระเซ้ากระแย่ ให้กับพี่ชายสามีของตน ซึ่งพี่ชายของเขาพยายามข่มใจอยู่ ร้อยทั้งร้อยแหละ ที่เมื่อเจอมือของผู้หญิงสัมผัสร่างกาย โดยที่ไม่ใช่เป็นเมียของตัวเอง ยิ่งเป็นผู้หญิงที่เขาแอบชอบด้วย มันก็เป็นธรรมดาของผู้ชาย ที่จะมีการตื่นตัวขึ้นมา ไม่เอานะจ๊ะ อย่าทำแบบนี้ มันไม่ดีนะ โธ่พี่ จ๋าก็แค่แกล้งพี่เฉยๆน่ะ พี่ก็ทำเป็นกลัวไปได้ เวลาผู้หญิงคนอื่น จ๋าไม่เห็นพี่กลัวเลย แล้วกับหนู ทำไมต้องกลัวด้วยล่ะ หนูก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ ตัวบอบบางเอง หนูไม่ใช่ผีไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มาร พูดไปโน่นไปจ๋า จ๋าเป็นน้องสะใภ้ของพี่นะ พี่เห็นว่าพี่ชอบแบบนั้น พี่ก็ดูตามม้าตาเรือบ้าง อะไรควรไม่ควร ไม่ใช่ว่าจะหลับหูหลับตาเอาอย่างเดียว มันไม่ใช่จรรยาบรรณของพี่ โห เสือแบบพี่ก็มีจรรยาบรรณด้วยเหรอจ๊ะพี่ จ๋าแซวผู้เป็นพี่ชายสามี เฮ้ย ยังแซวไม่เลิกเลย ไปไปขึ้นไปนอนดีกว่า และนี่ก็ใกล้ถึงเวลาเที่ยงคืนแล้ว เตรียมตัวต้อนรับสามีชุดพิเศษเลยนะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันเข้านอน เฮ้อ คิดแล้วก็เสียดาย ถ้าเกิดว่าจ๋าไม่ใช่น้องสะใภ้ของตัวเองนะ รับรองได้เลย จะไม่ยอมให้หลุดมือได้เลยนะ คิดแล้วก็เสียดาย เฮ้ย ยศบ่นพึมพำอยู่คนเดียวในห้องนอน และเมื่อได้ยินเสียงรถของทศผู้เป็นน้องชายกลับเข้ามาในบ้าน สักพักแล้วน้องชายก็ขึ้นมาที่ห้อง ซึ่งห้องของเขาก็นอนอยู่ใกล้กัน และก็เริ่มปฏิบัติการทันที เฮ้ย ไอ้จ๋านี่เรียนรู้เร็วจังเลย สอนแป๊บเดียวจำได้แล้ว ทีนี้คงไม่มาบ่นให้ได้ยินอีกนะ ว่าสามีของตัวเองนั้นไม่ทำงานให้เลย เจอวิชาปรมาจารย์อย่างพี่ สอนให้แล้วมีเรื่องจะคาดสายตา ใครได้เจอก็สยบหมดแหละ ถ้าแบบนี้ เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะ ตื่นขึ้นมาถึงกับทานไข่ลวกเลยทีเดียวหรือ พี่ก็จ๋าเขินพี่สามีจนหน้าแดงไปทั้งตัว อะไรกันคุยอะไรกันละสองคนนี้ เปล่า แค่คุยถามเรื่องเมื่อคืนนี้ไง เป็นยังไงบ้างล่ะทศ กลับมาจากทำงานเหนื่อย และมาทำงานบ้านต่อ เหนื่อยไหมล่ะ เออ ไม่เหนื่อยหรอก เพราะผมไม่ได้ออกแรงอะไรเลย มีแต่เมียของผมทำเอง บ้านะพี่ พูดอะไร อายพี่เขา โอ้ยจะไปอายทำไม มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วไง เออ เธอก็ชอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ เธอบอกพี่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เหรอ ทีนี้คงไม่บ่นอีกแล้วนะ ว่าสามีไม่ทำการบ้าน จ้าพี่ไม่บ่นแล้วจ้า